คำสารภาพจากใจเขาที่มีถึงคุณคืออะไรขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ เจ็ดดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม สองถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก The High Priestess พลังงานของคนธาตุน้ำ สี่ไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็เจ็ดถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีเด็กถือถ้วยติดมาด้วยนะคะ มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุน้ำ คนธาตุไฟนะคะ พลังงานของคุณเป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนไหว เซนซิทีฟ คิดมาก คิดเยอะ แคร์ความรู้สึกของคนอื่น เป็นคนที่มีความจริงใจ แต่ว่ามีความระแวง ขี้สงสัย ไม่กล้าที่จะไว้ใจใครนะคะ อาจจะเพราะว่าเรื่องราวก่อนหน้านี้ประสบการณ์ที่ผ่านมาก็ได้ที่ทำให้คุณไม่กล้าที่จะไว้ใจ ไม่กล้าที่จะวางใจใครนะคะ เป็นคนขี้อาย เป็นคนที่ประหม่า เป็นคนที่ไม่กล้าพูดความรู้สึกที่แท้จริงสักเท่าไหร่ คิดมาก คิดเยอะ อาจจะแบกบางสิ่งบางอย่างไว้นะคะ แบกความเครียดความกลัว หรือว่าอาจจะเพราะว่าแคร์ความรู้สึกของคนอื่นมากไปก็ได้ พลังงานที่ขึ้นมาดูเหมือนไม่ค่อยกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่ หรือว่ามีความเขินอายมากๆนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันบ้าง คนที่คุณอยากรู้คำสารภาพในใจเขาที่มีต่อคุณนะคะ พลังงานเหมือนกับว่าคุณมีคำถามในใจแต่คุณไม่กล้าถามนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันก่อนเนาะ เก้าถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เด็กถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แปดเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน หกไม้พลังงานของคนธาตุไฟ แฮงแมนพลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุน้ำกับคนธาตุไฟนะคะที่ขึ้นมา เป็นคนที่คิดนอกกรอบคิดไม่เหมือนใคร มีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเอง เป็นนักคิดนักเขียนนักออกแบบก็ได้นะคะ ขยันอดทนตั้งหน้าตั้งตาทำงาน มีเป้าหมาย ที่รอคอย มีสิ่งที่วางแผนไว้ในใจแล้วก็พยายามทำในสิ่งที่เป็นเป้าหมายนั้นอยู่ ชีวิตน่าจะพบเจอปัญหาอุปสรรคบางสิ่งบางอย่างนะคะ เป็นคนที่ ชอบเข้าสังคม รู้จักคนเยอะ เป็นคนเฮฮา สายดื่มสายเที่ยวก็ได้นะคะ ในพลังงานของเขา แต่เป็นคนที่รู้จักคนค่อนข้างเยอะ แล้วก็ชอบเข้าสังคมด้วยนะคะ ชีวิตในตอนนี้ หน้าที่การงานนะคะ อาจจะยังไม่มั่นคงอยู่ในช่วงของการสร้างเนื้อสร้างตัวก็ได้นะคะ ในพลังงานของเขา เรามาดูกันว่าเขามีคำสารภาพในใจอะไร ที่มีถึงคุณนะคะ ขอไพ่เปิดคำสารภาพในใจเขาที่มีถึงคุณหน่อยนะคะ เก้าไม้นะคะ เรื่องที่สำคัญ คนที่สำคัญ สิ่งที่สำคัญ สิ่งที่เขาทำอยู่ ไม่เคยละทิ้ง ไม่เคยปล่อยมือ ไม่เคยปล่อยวาง ไม่เคยวางใจนะคะ เหงาเศร้าคิดถึงสถานการณ์ไม่เป็นดั่งใจนะคะ เบื่อเบื่อเซ็งๆด้วยนะคะ ตัดสินใจเด็ดขาดนะคะ ชัดเจนนะคะ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ หน้าที่การงานนะคะ ความมั่นคงในชีวิต สิ่งที่เขาทำ เป้าหมายในชีวิตของเขานะคะ Strength นะคะ พลังงานของคนคนนี้อาจจะดูเหมือนเป็นคนที่เจ้าชู้ แต่เป็นคนที่มีความค่อยเป็นค่อยไปพอสมควรนะคะ สิ่งที่เขาทำอาจจะดูเหมือนไม่มีความชัดเจน แต่คนคนนี้ต้องการความชัดเจนแล้วก็ต้องการความพร้อมเท่านั้น ชีวิตจะต้องพร้อม จะต้องมั่นคงนะคะ คนคนนี้ถึงจะ เปิดใจให้กับความรัก หรือว่าเปิดโอกาสให้กับความรักนะคะ พลังงานของคุณ หากว่าคุณมีคนที่อยู่ในใจ คุณรักเขา คุณรอคอยเขา แต่ว่าคุณไม่มั่นใจว่าเขาคิดเขารู้สึกยังไงกับคุณ หากว่ามีคนที่อยู่ในใจของคุณ เป็นคนคนเดียวแล้วสำคัญสำหรับคุณมากๆ แต่เป็นความลับ คุณไม่ได้บอกกับเขา หรือว่าแสดงออกไม่หมด ถึงแม้ว่าจะบอกไปว่า คุณชอบเขา ทั้งบอกทั้งแสดงออกว่าคุณชอบเขา แต่คุณไม่ได้แสดงออกทั้งหมด เป็นแค่บางส่วนของความรู้สึกที่คุณรู้สึกกับเขาเท่านั้น จริงๆคุณรู้สึกกับเขาพิเศษ คุณรัก คุณห่วงใย คุณหวังดีกับเขามากๆ แต่คุณก็ไม่กล้าที่จะแสดงออก เพราะคุณไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ ตัวเขาเองนะคะ สิ่งที่เขาแสดงออกมาแล้วก็คุณมองเห็นได้ก็คือก็เหมือนกับตัวเขายังไม่พร้อมนั่นเองนะคะ แต่ว่าภายใต้คำว่าไม่พร้อมของเขาไม่ได้หมายความว่าเขาตัดสินใจเลือกไม่ได้ หรือว่าเขามีคนอื่น เขามีช้อยอื่น แต่เหตุผลของความไม่พร้อมของเขาก็คือความมั่นคงในชีวิต การสามารถจัดการกับสถานการณ์นะคะ สิ่งแวดล้อม การเงินนะคะ อะไรให้ได้ก่อน ชีวิตมั่นคงก่อน ถึงจะเปิดโอกาสให้กับความรักนั่นเอง พลังงานของคุณความรักค่อนข้างมีความสำคัญสำหรับคุณมากๆ แต่พลังงานของเขา ความมั่นคงในชีวิตในหน้าที่การงานต่างหากคือความ สำคัญ คือเรื่องที่สำคัญสำหรับเขาในตอนนี้ หากว่าชีวิตของเขามั่นคง เขาก็จะสามารถดูแลคุณได้ แต่หากว่าชีวิตของเขาไม่มั่นคง เขาก็ไม่พร้อมที่จะพาคุณมาลำบากด้วยนั่นเอง เขาจึงไม่สามารถที่จะชัดเจนกับคุณ หรือว่าให้คำตอบให้คำสัญญาอะไรที่ ผูกมัดคุณไว้กับเขา หรือว่าวันหนึ่งเขาอาจจะทำไม่ได้ก็ได้นั่นเองนะคะ เขาก็เลยสัญญาไม่ได้ ไม่กล้าที่จะสัญญาจนกว่าตัวเขาจะพร้อม จนกว่าตัวเขาจะมั่นคงนั่นเอง นี่ก็เป็นคำสารภาพจากใจเขาที่มีถึงคุณเกี่ยวกับความไม่พร้อมของเขานะคะ